ก็รอยแดงเนี่ยมันลดลงมากเลยนะคะ ผ่านไปประมาณกี่โมงอะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อน เช็ดตาแป๊บเป็นไงบ้างคะดูผิวของเรา อืมนะอันนี้คนตาค่ะ ก็รอยแดงเนี่ยมันลดลงมากเลยนะคะ ผ่านไปประมาณกี่โมงอะขณะนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามนาทีนะคะ ก็คือสี่ทุ่มค่ะ ก็เราเสร็จประมาณห้าโมงกว่าๆกับหกโมงได้เนาะอ่ะหกโมงค่ะ ตีไปหกโมงค่ะ ก็ผ่านไปทั้งหมดสี่ชั่วโมงนะคะ อืม ทุกคนคิดว่าไงคะ ดรีมคิดว่าตอนนี้คือแสบเนี่ย zero เลยค่ะ ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แสบนะคะ ไม่มีปวด ไม่มีแสบแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยก็คือความบวมเนี่ยลดลงอย่างมากเลย อย่างที่เราเห็นไปเมื่อตอนหลังทำทันที สิบห้า นาทีใช่ไหมล่ะคะ มันจะบวมเลยค่ะ บวมเหมือนแบบ เหมือนเราไปฉีดฟิลเลอร์มาสิบโหลด <laughs> นะคะ เนาะ แต่ว่าพอตอนนี้นะคะ อาการแบบว่าบวมเนี่ยมันลดลงแทบจะเป็นเหมือนกับแทบจะปกตินะคะ แต่ก็ยังไม่ปกติค่ะ เอ่อ ดรีมคิดว่ามันอยู่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ความรู้สึกมันก็การที่บวมน้อยลงเนี่ย เราจะรู้สึกแค่ว่ามันตึงๆค่ะ มันตึงๆ ผิวมันตึงๆนะคะ อืม แล้วก็รอยแดงนะคะ รอยแดงลดลงอย่างมากค่ะ ดูแบบนี้รอยแดงลดลงอย่างมากเลยนะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอรอดูนะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มันจะเริ่มแดงออกมาเป็นตารางนะคะ ตามพินของ Venus Viva เลยค่ะ ไม่เชื่อคอยดู <laughs> อ่ะ แต่วันนี้คือดู ดูโดยรวมแล้วแบบตอนหลังทำทันที อู้ตกใจมากเลยเนาะ พอ พอกลับมาบ้านแล้ว โอ๊ย ทำไม ทำไมมันหายเร็วอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับหน้า Dream เองเนี่ย คือเป็นหน้าที่เราไม่ได้ทำการ subcision นะคะ ก็คือการเลาะพังผืดเนาะ เพราะว่า Dream ไม่ได้มีหลุมสิวประเภทที่จำเป็นจะต้องเลาะพังผืดนะคะ เอ่อ เราก็เลยไม่ได้ทำ subcision ถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ที่เขาทำ subcision เนี่ย ก็จะมีรอยช้ำนะคะ ตามบริเวณที่ subcision ได้เยอะ หน้าก็จะดูเยินกว่านี้นะคะ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่า no pain no gain นะคะ ส่วนอันเนี้ยอะแววเริ่มมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นการที่แบบว่าช้ำได้จากการลงเข็มนะคะ เพราะว่า Dream คิดว่า Dream ปักไปประมาณ ห้าร้อย กว่าจุดได้ค่ะ <laughs> ทั่วใบหน้าเนี่ย เอาจริงๆนะคะ ปักแหลกเลยค่ะ ก็แล้วก็ทำให้ตัวเองผ่านกล้องด้วยนะคะ ดูที่กล้องเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เท่ากับดูที่กระจกด้วย แล้วก็การทำให้คนอื่นมันก็จะถนัดมากกว่าการทำให้ตัวเองด้วยนะคะ โอกาสที่ช้ำมันก็จะน้อยกว่าค่ะ เออ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ เนาะ เราทำอะไรแบบนี้นะคะ เราต้องทำใจค่ะว่ามันจะไม่ได้แบบว่าทำปั๊บวันนี้แล้วพรุ่งนี้สวยทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าทำปั๊บตอนนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าสวยทันทีเนี่ย มันคือ Photoshop ค่ะ มันคือ Photoshop นะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตจริงนะคะ มันก็ไม่ใช่ Photoshop เนาะ อืม เดี๋ยวเราทำความสะอาดหน้านะคะ แล้วเราก็จะใช้ เอ่อ ตัวอะไรล่ะ Baby G Serum อยู่ในตู้เย็นข้างล่างค่ะ เดี๋ยวไปเอามาก่อน แต่ระหว่างที่ทาทาจับจับไปมันก็แบบเหมือนมีอารมณ์ระบมนิดๆนะคะ ระบมนิดๆเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> พรุนซะขนาดนั้นเนาะ ฉีดซะพรุนเลย ไหนจะ <laughs> Live Stem Cell นะคะ แล้วก็ตัว Baby Growth Factor อีก โอ้ ไม่เจ็บได้ไงล่ะ เนาะ ดรีมก็จะทาใต้ตาไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ทาจมูก ทาให้หมดเลย เพราะว่าเราทำเป็น full face ทั่วหน้า นี่ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าพอเราทา Baby G Serum เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องตามด้วย Occlusive Moisturizer อย่าง Dream อาร์ เอ็กซ์ by Doctor Dream Clinic Snail Cell Renew Post Laser Cream for Sensitive Skin ชื่อยาวมาก จำไม่ได้ <laughs> โอเค ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จภารกิจในวันนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาติดตามอาการกันต่อค่ะว่า Day วันนะคะ หลังจากทำเจ้า Nano Fractional Radio Frequency นะคะ แล้วก็ใช้การปลูกถ่ายของ Live Stem Cell นะคะ ทั้งหมด ห้า ล้านเซลล์ รวมไปถึงใช้ Baby Growth Factors และก็ Baby G Serum นะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะมันก็คือโปรแกรมนะคะที่ Dream ตั้งชื่อว่า Dream Resell Therapy ค่ะ ก็คือเราจะมาทำการนะคะ Resell ค่ะ เปลี่ยนเซลล์ผิวใหม่ของเรานะคะ ให้เป็นผิวที่มีคุณภาพดีขึ้นนะคะอืมเพราะว่าเราใส่ใจในเรื่องของงาน Skin Quality ค่ะ ที่ Doctor Dream Clinic <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามกันนะคะว่าผิวในวันพรุ่งนี้นะคะ จะดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ Dream จะถ่ายให้ดูนะคะกับ vlog ประจำวันทุกๆวันเลยค่ะ บาย วันนี้ขอนอนไปก่อนนะไม่ใช่ขอนอนไปก่อนนะ เออขอนอนไปก่อนนะก็ได้เนาะ <laughs> นอนแล้ว <laughs> บาย คลิปนี้จบแล้วจ้า อย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง Doctor DayDreamer Bye